Hey, McDonald's is here. Tastes so good. It'll make you dance. Chicken's got to be McDonald's.
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี
ทำไมต้องใช้วิปโฟมอาบน้ำ วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึโฟมนุ่มคุณค่าแน่น ดูชุ่มชื่นคูณสอง ช่วยลดการเสียดสี ผิวดูเด้ง มีออร่า หอมติดผิว
บางจากไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซฮอลที่ออกเทนสูง เก้าสิบเจ็ด มาตรฐานยูโร ไฟว์ ฉีดพลังแรง เร่งรอบไว เร่งลื่น เครื่องเดินเรียบ บางจากไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด The Power You Control
การเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลบๆจี๊ดๆหากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะช่วยลดการเสียวฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรงพิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
รักปลาหมึกแท้ๆ รักเต่าทอง เส้น บดเต็มตัว
หลอนเมื่อชุดเก่งไม่หอม
ใช้ Essence Extra Care หอมนาน สามสิบ วัน
ปรับผ้านุ่มเข้มข้น Essence
โยเกิร์ตแนวใหม่มันเอาเรื่อง ใหม่เอาใจใส่ให้สุดมันดัชชี่กลิ่นโคล่า
ใหม่ตันซันสูเครื่องดื่มโซดาซ่าสไตล์เกาหลีกลิ่นโซจูบอมและกลิ่นโซจูโยเกิร์ต
ตันซันซูซ่ามาร์ครับ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน
สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าสาธิตเราว่ากันต่อ